สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ อยากจะเห็น ท่านผู้ชม คอมเมนต์ผมหน่อย ในการที่ผมพูด ออกรายการสิ่งที่ผมเสนอไปนั้น มีอะไรที่ท่านอยากจะคอมเมนต์ขอเชิญนะครับ วันนี้พูด เลิกเสาหลักเมืองผ่านไปยังการเมืองไทย ขอพูดว่า เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ ครองกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นรัชกาลที่สองนั้น พระองค์ทรงเห็นว่า พระราชวังที่ประทับของพระเจ้าตากสินมหาราชเดิมนั้น คับแคบขยายอะไรไม่ได้ เนื่องจากว่าด้านหนึ่ง ด้านใต้ติดวัดโมลีโลกยาราม ด้านทิศเหนือติดวัดอรุณราชวราราม ติดจริงๆ คับแคบด้วย ไม่สามารถที่จะขยาย ตัวเมืองให้เหมาะสมได้ จะใช้พระราชอำนาจ หรือวัด พระมหากษัตริย์คงไม่ทำครับ ส่วนปัจจุบันนี้ใครจะทำก็เป็นเรื่องของ รัฐบาลปัจจุบันไป รัฐบาลในยุคโบราณพระมหากษัตริย์ไม่ทำ ทรงมองเห็นว่า เพื่อที่จะขยายวังให้กว้างขวางออกไป เพียงพอในการที่จะบริหารราชการแผ่นดิน จึงได้มองเห็นฝั่งตะวันออก ของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งอยู่ระหว่างวัด สลักกับวัดโพ เป็นที่กว้างขวาง และเลยไปนั้นก็เป็นทุ่งนาป่ากว้างเป็นป่าสแกไปถึงวัดสแก ถึงวัดสะเกต จึงดำริ ที่จะสร้างราชธานีใหม่ และตั้งชื่อเสียใหม่ จึงเรียกโหราจารย์ และพระมหาเถรานุเถระมาปรึกษา ให้หาฤกษ์งามยามดีในการที่จะสร้างราชธานีใหม่ ว่าควรจะกำหนดเท่าไหร่เมื่อไหร่ที่เหมาะสมที่สุด โหราพราหมณาจารย์ พระเถรานุเถระได้ ใช้วิชาโหราศาสตร์ ทุกแขนง มาคำนวณหาวันเดือนปีที่เหมาะสม ในที่สุด กำหนดเอาวันที่ 21 เมษายน 2325 หลังจากที่พระองค์ครองราชย์ได้เพียง ไม่กี่วัน 6 เมษายน 2325 จะต้องวางศิลาฤกษ์เสาหลักเมืองในวันที่ 21 เมษายน 2525 ในเดือนเดียวกัน โดยกำหนดเอาเวลา ที่กระชั้นชิดด้วย คือ 6:54 น.ด้วยเหตุนั้น การวางศิลาฤกษ์ตรงนี้ จึงเป็นการกระชั้นชิดที่สุด เตรียมการแทบไม่ทัน เพราะไม่ใช่ว่าปราบดาภิเษกวันที่ 6 แล้วกำหนดวางศิลาฤกษ์วันที่ 21 เลยไม่ใช่ จะต้องดูจะต้องผ่านการเวลาไปอีกสัก 2-3 วัน จึงมีพระราชดำริตรงนี้ เมื่อได้กำหนดวันแล้ว และเวลากระชั้นชิด ก็จึงเตรียมงานเป็นการใหญ่ แผ้วถางสถานที่บริเวณป่าบริเวณท่านลองคิดดูสิครับว่า จะตั้งประรำพิธีตรงไหนอะไรยังไง เป็นการจะต้องทำเป็นการใหญ่เพราะเป็นการสร้างราชธานี แม้แต่สร้างบ้านสร้างเรือนของประชาชนก็ยังทำเป็นการใหญ่ ปรับที่ปรับทางโอ้ทำพิธีวางโต๊ะวางเต็นท์วางเครื่อง บายสี สักการะบูชา นี่เป็นงานตั้งราชธานีนะครับเป็นตั้งการเมืองหลวงของประเทศ เป็นการตั้งประเทศ ของพระมหากษัตริย์ พระราชพิธีนี้ยิ่งใหญ่มากเพราะมันตั้งครั้งเดียว คือตั้งปุ๊บต่อไปอีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปี จนกว่าจะย้ายราชธานีใหม่แต่ราชธานีเก่าก็ต้องอยู่ศาลหลักเมืองก็ต้องอยู่อย่างนั้น เมื่อเป็นฉะนั้นเมื่อกระชั้นชิดจึงได้วางหลักวางเกณฑ์วางแม่งานให้ช่วยกันจัดช่วยกันทำมาบรรดาข้าราชบริพารข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงก็ทำงานเป็นการใหญ่ จึงได้มีวิธีเลิกเสาหลักเมือง ขึ้นมา ท่านที่เป็นโหราจารย์ไปดูเลยครับ ว่าเสาหลักเมืองนั้นตั้งวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.นั้น เป็นฤกษ์อะไร ดาวอาทิตย์ อยู่ที่ไหน ดาวแต่ละดวงอยู่ที่ไหน ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวสำคัญที่สุด เป็นกระดุมพระ อยู่ราศีพฤษภ อาทิตย์อยู่ราศีเมษเป็นมหาอุดเรือนอังคาร คราวนี้ อังคารมาอยู่ราศีพฤษภ เรือนศุกร์ ศุกร์ไปอยู่ ราศีมีนเรือนวินาศ ไปดูเอาแล้วกันครับผมก็มีความรู้ตอนนี้แหละที่จะพอพูดได้ด้วยเหตุนั้นพูดกันตรงๆเลย ว่า ดาวอาทิตย์หมายถึงพระมหากษัตริย์ ดาวอังคารหมายถึงทหาร ถามว่าทหารอยู่ที่ไหน ดาวอังคารเดิมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ราศีเมษ แต่ว่าตอนนี้อาทิตย์อยู่ราศีเมษอังคารอยู่ราศีพฤษภเป็นกระดุมพระของลัคนาของดวงเมือง พูดง่ายๆคืออาทิตย์ ทับอังคาร ทับอยู่เรือนอังคารอาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารและเป็นใหญ่ด้วยคือมหาอุด อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารเป็นใหญ่เหนืออังคาร อาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ราศีเมษ เรือนอังคารเป็นใหญ่ในเรือนอังคาร อังคาร มาอยู่ราศีพฤษภ เป็นกระดุมพระลักษณ์ ด้วยเหตุนั้น โหราจารย์ทั้งหลายทั้งปวงจึงกำหนดเอาวันนี้เพื่อรักษา สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อรักษาแผ่นดิน ท่านไปดูนะครับ ว่ากระดุมพระคือทรัพย์สินของแผ่นดิน โดยอาศัยทหารอาศัยอังคารเป็นผู้รักษาแผ่นดินรักษาทรัพย์สินของแผ่นดิน การปฏิวัติ 2475 เวลาย่ำรุ่ง ในขณะที่ประเทศไทย ตอนนั้นการศึกษาความรู้เรื่องการเมืองของประชาชนมีน้อยมาก เพราะก่อนหน้านั้น รัชกาลที่ 6 ก็เป็นนักเรียนนอกหรอกครับเป็นนักเรียนอังกฤษ รู้เรื่องดีในการ ปกครอง ของประเทศยุโรป นักเรียนไทยที่ไปเรียนในสมัยนั้นเรียนตามกำหนดวันเวลา แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ลูกของรัชกาลที่ 5 ไปเรียนยุโรปเป็นจำนวนมาก เรียนจนจบกระบวนความ รัชกาลที่ 6 เรียนจนจบกระบวนความ รู้เรื่องดี ต้องการที่จะปรับประเทศให้เป็นประชาธิปไตย แบบยุโรป เพราะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 เสด็จยุโรปทั้งสองครั้งสองครา ต้องการอยากให้ประเทศไทย เป็นประชาธิปไตย ต้องการอยากให้ประเทศไทยเป็นอารยประเทศเหมือนยุโรป จึงได้ทรง เลิกทาสด้วยวิธีนุ่มนวล เป็นเลิกการเลิกทาสที่นุ่มนวลมาก อเมริกาเป็นมหาอำนาจเลิกทาสยังฆ่ากันแต่ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเลิกทาสอย่างนุ่มนวล เมื่อเลิกทาสแล้วทาสบางคนไม่มีที่ไปเพราะเคยอยู่กับเจ้ากับนายอุดมสมบูรณ์ พระองค์จึงให้ ช่างฝรั่ง ขุดคลองรังสิต ตั้งชื่อของพระโอรสว่า รังสิตประยูรศักดิ์ แล้วให้ขุดคลองเรื่อยไปให้เป็นที่อยู่ของทาสเหล่านั้นของทำนาของทาสทั้งหลายทั้งปวง ทาสเหล่านั้นจะได้มีที่ทำกิน เป็นไทยแก่ตัวเอง นี่คือพระราชดำริของรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ในการส่งลูกไปเรียนจำนวนมาก <coughs> ที่ต่างประเทศ ก็หาบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ <coughs> ขอประทานอภัยด้านภาษาไทย ไปคอยสอนภาษาไทยให้แก่ลูก พูดภาษาไทยชัดๆให้แก่ลูก เลือกเอามหาปั้นซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาไทยเป็นอย่างดีไปอยู่กับลูกของพระองค์ที่ประเทศยุโรป มหาปั้นก็คือพญายมราชปั้น ความคิดที่จะให้เป็นประชาธิปไตยของพระองค์มีมานานแล้วพระองค์ทรงปฏิวัติ เวียงวังคลังนาจตุสดมทั้ง4ประการให้เป็นกระทรวงทบวงกรมเหมือนยุโรป แยกหน่วยงานเหมือนยุโรปแยกการปกครองต่างๆให้เป็นเทศาภิบาล ให้ ทุกส่วนของประชาชนของบ้านเมืองต่างๆพระองค์ทรงแยกและทรงเห็นว่าพระภิกษุสามเณรเป็นประชากรของประเทศที่มี ชีวิตความเป็นอยู่อีกต่างหากตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงบัญญัติพระราชบัญญัติ ลักษณะการปกครองคณะสงฆ์รศ121หรือ2445ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการปกครองคณะสงฆ์เหมือนพระองค์ใช้ กฎหมายต่างๆเป็นเครื่องมือในการบริหาร กระทรวงต่างๆเทศาภิบาลต่างๆนั่นแหละครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น ในรัชกาล ของรัชเกล้าร.6ไม่สามารถที่จะปรับแต่งให้เป็นประชาธิปไตยได้แต่ว่ามีการคิดปฏิวัติไหม มีการคิดปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่6ถึงรัชกาลที่7พระองค์ ก็มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองตามความคิดของพ่อและของพี่ชาย แต่ว่า พระองค์เห็นว่าประชาชนยังไม่พร้อมในการที่จะรองรับความเป็นประชาธิปไตยในสมัยนั้น ในขณะความคิดที่เปลี่ยนแปลง การปกครอง 2475 ของคณะราษฎรนั้น ประเทศไทยแวดล้อมไปด้วย เมืองที่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสพม่าก็อยู่ในการปกครองของอังกฤษมาเลเซียก็อยู่ในการปกครองของอังกฤษ กัมพูชา ลาวเวียดนามก็อยู่ในการปกครองของฝรั่งเศส แต่เราคิดเป็นประชาธิปไตย เมื่อเราคิดเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ปฏิวัติขึ้นมาอย่างฉุกละหุกกระทันหัน โดยเอาอำนาจ ความคิดของ นักเรียนนอกทั้งนั้นแหละครับไปปรึกษากันที่ฝรั่งเศสนั่นแหละมีใครบ้างมาคิดปฏิวัติยึดอำนาจพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็ไม่ว่าอะไรอยากได้ก็อยากเอาไปก็เอาไป แต่พระองค์บอกตรัสว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะสละอำนาจของข้าพเจ้า ให้ประชาชนไม่ให้แก่คณะคนใดคนหนึ่งนี่ ความในพระราชดำรัสนั้นนะครับ เมื่อปฏิวัติ 2475 เรียบร้อยแล้ว คณะราษฎรทำอะไรบ้างล่ะครับตอนนั้น ทำอะไรบ้าง ทั้งที่ พระองค์เจ้าไม่ได้ เกี่ยวข้องกับ คณะราษฎรและไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์อะไรมากนักนะครับ แต่ก็ มีความคิด ที่จะให้เป็น ประชาธิปไตยเหมือนกัน พระองค์เจ้าบวรเดชไม่ได้ถูกคุมตัวนะครับเพราะมีความคิดเป็นประชาธิปไตยเหมือนคณะราษฎร แต่ว่าในขณะที่มีคณะราษฎรเป็นรัฐบาลขึ้นมาและทำอะไรล่ะครับรุ่มร่าม ปฏิวัติ 2475 24 มิถุนายน 2475 พระองค์เจ้าบวรเดชเห็นว่าไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญา พระองค์เจ้าบวรเดชจึง รวมกลุ่มทหาร จากทิศต่างๆเข้ามายึด เพื่อจะล้มล้าง ระบอบของคณะราษฎร ยกทหารจำนวนหนึ่งมาจากนครราชสีมา เพื่อเข้ามายึด กรุงเทพมหานคร การต่อต้าน ของคณะราษฎรก็เป็นอย่างเข้มแข็ง ทำให้การสู้รบกัน ทหารทั้งสองฝ่ายตายเกลื่อนทุ่งบางเขนไม่ใช่เลยครับ ตายไปถึงกลางดงนครราชสีมาไม่ใช่เลยครับแล้วก็เคยกล่าวว่าทหารคนอีสานขบฏไม่ใช่เลยครับ และคำที่กล่าวว่าคนอีสานขบฏนี้แหละครับ เป็นสาเหตุแห่งการพูดว่า ห้ามพูดว่าคนอีสานขบฏ เพราะมันจะเป็นปัญหาทีหลัง จะเป็นปัญหามากในที่สุดความคิดของคณะราษฎรในขณะนั้น ต้องการที่จะยกเลิกระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์คือยกเลิก กษัตริย์เป็นประมุข มีความคิดทั้งหมดยกเว้นคนคนเดียวที่ จะต้องหาความรอบคอบซะก่อน คนคนนั้นได้เดินทางไปปรึกษาพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีความคิดแยบคายและเป็นที่เคารพนับถือกันมาก แตกฉานพระธรรมวินัยพระไตรปิฎก พระองค์นั้นก็บอกว่า ถ้า ขืนยกเลิก สถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศสยามจะต้องแบ่งเป็น4ประเทศคือ 1. ประเทศลานนา 2. ประเทศอีสานนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ ซึ่งเคยมีชื่อเก่าอยู่แล้ว 3. ประเทศ แดนใต้ ซึ่งก็มีชื่ออยู่แล้วคือน นครศรีธรรมราช ที่มีเหตุผลอันนี้ก็เพราะว่า ในขณะนั้น ภาคเหนือก็ยังมีราชวงศ์กาวิละเป็นเจ้าทางเหนืออยู่ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับรัชกาลที่ 5 คือพระนางเจ้าดารารัศมีพระราชายาของรัชกาลที่ 5 ทางด้านอีสานก็พระองค์เจ้าบวรเดช ยังอยู่ที่พนมเปญของฝรั่งเศส ทางภาคใต้ก็มีราชวงศ์ พระเจ้าตากสินมหาราชลูกหลานพระเจ้าตากสินมหาราชยังเข้มแข็งอยู่ ในเหตุนั้น ได้เห็นในผลตรงนี้ ท่านก็อธิบายหลากหลายและขณะนี้ราชวงศ์ต่างๆก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ และก่อนหน้านี้อังกฤษและฝรั่งเศสต้องการที่จะยึดครองประเทศไทยอยู่แล้ว โดย เขียนประวัติศาสตร์หลอกลวงคนไทยให้เชื่อเป็นตุเป็นตาว่า ด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็นดินแดนของขอม ด้านตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นดินแดนของมอญ ไปอ่านประวัติศาสตร์ดูได้เลยครับประวัติศาสตร์เก่าๆนะ ก็คนไทยนี่แหละเขียนแต่เอาขี้ปากของฝรั่งเศสและอังกฤษมาพูด ให้เป็นประโยชน์แก่เขา ไม่ได้ศึกษาโบราณคดีไม่ได้ศึกษาเกร็ดประวัติศาสตร์ต่างๆของ ในพงศาวดาร พูดตามอำเภอใจ ด้วยเหตุนั้น เชื้อพระองค์ต่างๆก็หนีไปอยู่ที่ไหนแล้วครับหนีไปอยู่อินโดนีเซีย ไปอยู่เกาะหมากหรือเกาะปีนัง เป็นดินแดนของใครเป็นดินแดนของ มาเลเซีย เมื่อเป็นอย่างนั้น ท่านผู้นั้นจึงมาอธิบายความนี้ ให้แก่คณะราษฎรฟังว่าแยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เพราะจะทำให้สยามประเทศแบ่งแยกเป็นสี่ประเทศ ท่านที่เคารพครับ พระองค์เจ้าบวรเดชเจ็บไหมเจ็บ ถ้าจะเอาชนะค้าคานคณะราษฎรทำได้ไหมได้ โดยขอความร่วมมือจากฝรั่งเศส คณะราษฎรทานได้ไหมโดยขอและด้านมาเลเซียก็ขอความร่วมมือจากอังกฤษ ด้านพม่าขอความร่วมมือจากด้านเชียงใหม่ก็ขอความร่วมมือจากอังกฤษคณะราษฎรทานได้ไหม อาวุธยุทโธปกรณ์สู้ฝรั่งเศสอังกฤษได้ไหม นี่คือเหตุผล จึงทำให้จำยอม ให้ท่านปรีดีพนมยงค์เป็นผู้มีอำนาจในการเฟ้นหา บุคคลที่จะมาครองแผ่นดิน การที่จะครองแผ่นดินได้นั้นจะต้องเลือกจากลูกพระมหากษัตริย์ หมดลูกถึงจะเลือกจากหลาน ในขณะนั้นและจะต้องเลือกจากลูกของพระอัครมเหสีด้วย ลูกของพระอัครมเหสีก็คือสุนันทากุมารีรัตน์เป็นลูกหญิงและก็สวรรคตหมด ลูกสว่างวัฒนา ก็ลูกก็สวรรคตหมด ไปลูกของเสาวภาผ่องศรีก็คือรัชกาลที่6รัชกาลที่7นอกนั้นเจ้าฟ้า จักรพงศ์ภูวนาถ มีเมียตายเป็นหญิงต่างเป็นนางต่าง ด้าวเป็นไม่ได้ เมื่อลูกไม่มีก็จำเป็นต้องหาหลาน หลานก็ไล่มาตั้งแต่ พระนางสุนันทากุมารีสว่างวัฒนา ภาผ่องศรี ก็เห็นแต่เพียงว่า ลูกของหลานของสว่างวัฒนาพระกระเมสี คือลูกของ เจ้าฟ้ามหิดลเท่านั้น ซึ่งเป็นหลานของรัชกาลที่5จึงกราบทูล พระองค์เจ้าอนันตมหิดลมาเป็นพระมหากษัตริย์ของแผ่นดินไทยทรงพระนามว่าสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล นี่คือข้อเท็จจริงครับ ด้วยเหตุนั้น การปฏิวัติ 2475 คลุกคลักมาตลอด และมีการฆ่ากันมาตลอดในเรื่องการเมือง แล้วก็มาดูว่า ในเมื่อมีการฆ่ากันมาตลอดตั้งแต่ สี่รัฐมนตรีถูกฆ่าที่ทุ่งบางเขน แล้วก็มีการฆ่ากันมา กบฏวังหลวง กบฏแมนฮัตตัน ตายไปเท่าไหร่ครับ แมนฮัตตันตายไปเท่าไหร่ ศพทหารเลือดนองแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่เหรอ แล้วมาเหตุการณ์ วันที่ 14 ตุลา 16 ตอนนั้นกำลัง เรื่องคอมมิวนิสต์คนป่ากำลังรุ่งเรืองทหารป่า การเมืองในป่ากำลังรุ่งเรือง 14 ตุลา 16 หนีเข้าป่าไปอยู่กับพวกคอมมิวนิสต์เท่าไหร่แล้วครับ อีกไม่กี่ปี 6 ตุลา 19 ก็ฆ่ากันที่ธรรมศาสตร์ หนีอยู่ในป่าเท่าไหร่ครับแล้วสูญหายไปเท่าไหร่ ต่อมาอีกไม่นาน ก็มีการฆ่ากันที่ 17 ถึง 21 พฤษภาคม 35 ต่อมาก็มีการ ฆ่ากันเกิดขึ้น เมื่อมีการชุมนุมของ พันธมิตรนปช.กปส.นี่แหละการเมืองไทย และยุ่งมาถึงทุกวันนี้เพราะ คนรุ่นใหม่ ไม่สนใจเรื่อง ของดวงเมืองคิดว่าตนเองยิ่งใหญ่กว่าพระมหากษัตริย์ ที่ท่านดูแล ดวงของประเทศชาติ มาแล้ว นอกจากนั้นแล้ว ในปี 2452 ที่ รัชกาลที่ 5 เสด็จ ยุโรปเป็นครั้งที่สอง ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ให้ชาวฝรั่งเศสเห็น โดยการประทับทรงม้าพยศม้าตัวนี้ใครขี่หลังมันดีตายเลย มันสับโขกจนตายไม่เหลือ ได้ทราบข่าวชาวฝรั่งเศสทราบข่าวว่า คิงของสยามจะทรงม้าตัวนี้ จึงได้ ไปดูกันเต็มอัฒจันทร์เลย เมื่อถึงเวลาแล้ว รัชกาลที่ 5ทรงบอก ตรัสบอกแก่คนเลี้ยงม้าว่าขอหญ้ากำมือหนึ่ง เมื่อเขาเอามาแล้วพระองค์ก็บริกรรมคาถาที่ หลวงพ่อเอี่ยมวัดโคนอนบางขุนเทียน ถวายพระคาถาไปถวายคาถาไปให้แก่พระองค์พระองค์ก็เสกพระคาถานั้นให้ เสกหญ้าให้แก่ม้ากิน เมื่อประทับขึ้นบนหลังม้าแล้วทำให้พระองค์ ขี่ม้าเหาะย่างเหาะไปตามขอบสนาม คนฝรั่งเศสปรบมือเกลียว ทั้งอัฒจันทร์ ม้าตัวนี้แหละครับการทรงม้าครั้งนี้ได้ถ่ายภาพกันไว้เป็นจำนวนมาก พระองค์ให้ ผู้ติดตามการเสด็จของพระองค์ ได้เอาภาพที่ดีที่สุดแล้วสั่งให้ช่าง ทำการหล่อ พระบรมรูปของพระองค์ทรงม้า และพระบรมรูปของพระองค์ตรงนั้นก็ส่งมา ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหาที่ประดิษฐาน เจ้าฟ้าสมเด็จราชการแทนพระองค์ ก็ได้ สร้างอนุสาวรีย์ที่พระราชวังดุสิตเรียกว่าพระราชวังเรียกว่าอนุสาวรีย์ พระบรมรูปของรัชกาลที่ 5ที่ลาน พระราชวังดุสิตหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม แล้วผู้ประกาศยึดอำนาจ ก็ไป ยืนอยู่ตรงด้าน ฝั่งขวาของฝั่งซ้ายของอนุสาวรีย์นั้น ประกาศ เปลี่ยนแผ่นดิน หมุด 24 ตุลาคม 2575 ก็อยู่ห่างจากอนุสาวรีย์ด้านซ้ายนั่นครับ ต่อมาถึงปี 2482 ถนนราชดำเนินมีตึก เป็นลักษณะสวยๆ สร้างในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 5 คณะราษฎร ได้เอาถนนกลางถนนราชดำเนิน สร้างเป็น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทั้งที่ในขณะนั้น สนามเสือป่ากว้างรกร้าง ไม่มีอะไรเลย คณะราษฎรจะทำอะไรก็ได้ในสมัยนั้น เอาสนามเสือป่าสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสร้างอาคารอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสร้างหลักฐานอะไรก็ได้ แต่ไม่ทำ มาเอากลางถนนราชดำเนินเป็นสถานที่เป็นถนนที่พระมหากษัตริย์ ใช้เสด็จ พระราชดำเนินของพระองค์จากวังหลวงไปวัง พระที่นั่งอนันตสมาคมและวังต่างๆในบริเวณพระราชวังดุสิต ของทางม้าครับ ก็เกิดอะไรขึ้นมามากมายแต่ไม่เคยมีใครศึกษาเรื่องอาคมอาถรรพ์อาเพศ เพราะคนไทยนั้นจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องวางหลักศิลาฤกษ์แผ่นศิลาฤกษ์สร้าง นิมนต์พระนิมนต์พราหมณ์มาทำพิธีเรียกว่าลงอาคม บางคนลงอาคมไม่เชื่อแล้วแขวนพระทำอะไร แล้วสักยันต์ทำอะไร นะครับ พูดอย่างหนึ่งแต่ปฏิบัติการอย่างหนึ่งนะ ก็เห็นแขวนพระเป็นแถวขอพระเป็นแถว บางคนก็ไปสักยันต์เป็นแถว อาจารย์โด่งดังท่านหนึ่งสักยันต์เห็นดาราวิ่งไปสักยันต์เป็นแถวไหมนี่ครับ หรือคุณจะปฏิเสธ ว่าไม่มีไม่จริงแล้วไปสักทำอะไร เห็นดาราไปสักเป็นแถวนี่ครับ ด้วยเหตุนั้น การจะทำการเมืองใดๆ โปรดสังเกตประวัติศาสตร์ ว่าทำไม จอมพลป.พิบูลสงครามจึงเป็นนายกนาน ทำไม สฤษดิ์ถนอมประภาสเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลนาน ทำไม พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีนาน ทำไม และทำไม ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐมนตรี แล้วไปดูรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนสิครับมาจากประชาชนสิ อยู่ได้กี่ปี เสรีปราโมทจากการเลือกตั้งเกิดเหตุการณ์ธรรมศาสตร์นอกจากนั้นก็ไปดูว่า อยู่กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่น ทักษิณก็มาจากการเลือกตั้ง ก็เกิดเหตุการณ์คมช.นอกนั้นก็ ต่อจากทักษิณ ก็เป็น ใครล่ะครับดู เป็นสมชายอยู่ได้ไม่กี่วัน เป็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ได้ไม่กี่วันไม่กี่ปี ยิ่งลักษณ์ก็อยู่ได้ไม่กี่ปี รวบรวมเบ็ดเสร็จแล้ว ตั้งแต่ 2475 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย กี่ปีครับ เป็นทหารกี่ปี เป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งกี่ปี ครับวันนี้ก็ขอพูดเรื่อง หลักเมือง ผ่านไปสู่การเมืองไทย ก็ขอยุติไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ติดตาม รับชม คลิปวิดีโอของผมวันนี้ ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่มีความเห็นอย่างไร ติชมมา แล้วพร้อมที่จะพูดคุยกันอย่างไรก็ถามมานะครับ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ